สวัสดีค่ะเพื่อนรักทุกคนวันนี้ตุ๊กจะพาไปเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ ในอยุธยาบ้านเรานี่เองนะคะ ติดถนนสายเอเชีย เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาบิวบรรยากาศเป็นสไตล์ญี่ปุ่นกันสักหน่อยนะคะ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกเราต้องซื้อบัตรก่อนนะคะ บัตรที่นี่จะมีราคา 80 บาท แต่เราสามารถเอาบัตรนี้คูปองนี้นะคะ ไปแลกเป็นเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ Moso Yodia ซื้อบัตรกันแล้วก็เดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอประตูบานใหญ่บานนี้นะคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศ ร่มรื่นมาก ประดับประดาด้วยต้นไม้สไตล์ญี่ปุ่น จัดสวนสไตล์ญี่ปุ่น สวยมากๆเลยค่ะ แต่แนะนำให้มาช่วงแบบเย็นๆ แดดร่มลมตกน่าจะสวยกว่านี้ เพราะว่าเรามากันช่วงบ่ายก็จะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ มีมุมหลายมุมให้เก็บบรรยากาศ สวยมากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ จัดแต่งได้สวยงามมากๆนะคะ ในแต่ละมุมก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เจ้าตัวแสบของเราก็เพลิดเพลินกับทุกวิวนะคะ ชอบมากเลย ดูสิคะ มีความสุขมากๆเลยกับบรรยากาศนะคะ สวยจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองดูนะคะ ด้านในก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น มีหลายมุมให้ได้ถ่ายรูปนะคะ สวยไปหมดทุกมุมเลย แนะนำมากๆเลยค่ะ สมควรมาอย่างยิ่งนะคะ ทั้งด้านในและด้านนอก จัดแต่งได้สวยงามจริงๆค่ะ